สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ลัคนาและราศีมิถุนพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก นะครับในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขนำโชคและมุมอื่นๆที่น่าสนใจในช่วงดวงหลังสงกรานต์ หกหก นั่นเองนะครับมารับชมกันเลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวมิถุนนะครับก็คือเรื่องของตัวตน ตัวตนของชาวคนคู่นั้นนะครับคุณเอาใจใส่ คนรอบข้างมากจนเกินไปนะครับดีกับคนรอบข้างจนเกินไปจนคนรอบข้างคุณเนี่ยเคยตัวนะครับและเกิดความขี้เกียจอะไรนิดอะไรหน่อยก็เรียกใช้คุณพร่ำเพรื่อมากเกินไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคุณเป็นพรสวรรค์ของคุณชาวมิถุนนั่นเองนะครับหากจะเอาใจใส่ใครแล้วแล้วก็พวกเขาชาวคนคู่ชาวมิถุนเนี่ยจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมแทบไม่มีที่ติเชียวนั่นเอง ในมุมจิตใจนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวมิถุนเนี่ย ชาวมิถุนคุณคู่ในช่วงนี้มักมีการประเมินคุณงามความดีของหุ้นส่วนในชีวิต ของคุณเนี่ยเรื่องครอบครัวเรื่องการงานนะว่าสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นนะครับ มันโอเคหรือเปล่านะครับหรือคุณมีสัญญาณ มีคลื่นสัญญาณนะครับมาบ่งชี้กับคุณว่า หากคลื่นแห่งศีลธรรมแห่งปัญญา แห่งสติปัญญาเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ย มันเท่ากันนะครับความรักหรือกิจกรรมต่างๆที่คนมีอยู่แล้วเนี่ยสะสมมานานเนี่ยก็ยังจะคงเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ถ้าคลื่นแห่งความดีงามมันเกิดความไม่สมดุลมีมากมีน้อยแตกต่างกันกับคนในครอบครัวแล้วแล้วก็ หรือฝ่ายตรงข้ามของคุณแล้วแล้วก็ อาจจะมีคลื่นที่ลดลงหรือสูงกว่าเดิมจนทำให้กระแสคลื่นไฟฟ้า ด้านคุณธรรมด้านศีลธรรม ด้านบุญกรรมต่างๆเนี่ยมันห่างจนเกินไปนะครับ มันอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับว่าที่ต้องมีการโยกย้ายตามกระแสคลื่นจิตใจคลื่นแห่งคุณธรรม ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเลี่ยงได้ยากอีกด้วยนะครับคลื่นสูงก็ต้องไปหาคลื่นสูงที่เท่าๆกันส่วนคลื่นพลังงานต่ำย่อมไปหาบุคคล ในคลื่นที่มีพลังงานต่ำเช่นกันนะครับมันเป็นสัจธรรมของกระแสคลื่นความดี ศีลเสมอกันประมาณนั้นนั่นเอง ในมุมการงาน การงานของชาวมิถุนในช่วงเวลานี้ชาวมิถุนเนี่ยมักจะมีปัญหา ที่แก้ไม่ค่อยตกนะครับแต่คุณสามารถแก้ได้ด้วยการขายผ่านออนไลน์หรือปรับเปลี่ยนงานครั้งใหญ่ชนิดผ่าตัดงานไปเลยนะครับคุณต้องชัดเจนนะครับว่า ในการเปลี่ยนแปลงงานเนี้ย เปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนงานครั้งใหญ่ นะครับเปลี่ยนผ่านงานให้มากขึ้นกว่านี้อย่างไรนะครับเพราะว่างานเดิมของคุณเนี่ยมักมีแต่ทรงกับสุดเป็นสำคัญนั่นเองนะครับมันถึงเวลาแล้วนะครับที่ชาวมิถุนนะครับต้องลุกขึ้นมาตั้งสติรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ดีนะครับและมองโลกในอนาคตให้ดีนะครับห้ามคิดลบเด็ดขาดมิฉะนั้นแล้วหากคุณคิดลบตั้งแต่ต้น จุดจบก็ย่อมเป็นในทางลบเช่นกันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับคุณต้องเลิกคิดลบและตัดความคิดลบออกไปทั้งหมดนะครับและเสริมสร้างพลังงานบวกในจิตใจก่อนนั่นเองการสร้างพลังงานบวกในใจก็พยายามคิดถึงเรื่องที่ดีๆเรื่องที่คุณเคยประสบความสำเร็จมาก่อนเรื่องที่ฟังแล้วให้กำลังใจกับตัวคุณตลอดเวลานั่นเอง ในมุมการเงินสำหรับชาวราศีมิถุนนั้นนะครับชาวมิถุนมักจะเจอปัญหาคู่แข่งมากตลาดเปลี่ยนนะครับ ขายได้น้อยลงนะครับการเงินเป็นประเภทแบบต้นเดือนดี แต่ปลายเดือนแย่หรือต้นเดือนแย่ปลายเดือนดีประมาณนี้แต่ภาพรวมมักจะตกต่ำกว่าที่ควรจะเป็นหรือตกต่ำกว่าในอดีตนั่นเอง ส่วนการเงินนะครับที่เกี่ยวพันกับงานราชการหรืองานระดับชาติดีลกับองค์กรใหญ่ๆมักจะมีปัญหานะครับเพราะว่าไปยุ่งย่ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเป็นเหตุอันไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะครับทำให้ทรัพย์สินเกิดความเสียหายทำให้ชื่อเสียงของคุณเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนหัวเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองในการเป็นศัตรูหรือว่าเป็นมิตรทำนองนี้นะครับเรียกได้ว่าแนวแบบเข้าพวกผิดชีวิตเปลี่ยนทำนองนี้นะครับด้านหนึ่งคุณก็พยายามอยากอยู่ตรงกลางแหละแต่สถานการณ์มันพาไปมันเหมือนถูกบังคับนะครับคุณไปยุ่มย่ามกิจการภายในของคนอื่นโดยเขาไม่ได้ happy แบบนั้นนะครับทั้งที่คุณก็ไม่อาจอยากจะยุ่งเลยนะครับไม่อยากยุ่งเลยแต่ว่าคุณคุณอาจจะถูกบังคับให้ไปยุ่งเกี่ยว คุณจึงอาจ จะซวยถูกหางเลขไปด้วยประมาณนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเคมีแห่งผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนกันเยอะเกินไปมันจึงส่งผลต่อธุรกิจต่อชิ้นงานต่อตัวงานของคุณประมาณนั้นนั่นเองบางครั้งชาวมิถุนก็เลือกที่จะ อยู่ลักษณะแบบนกสองหัวแต่บางครั้งนกสองหัวก็ไม่สามารถช่วยได้ในบางสถานการณ์นั่นเอง ข้อควรระวังนะครับชาวมิถุนเนี่ยระวังถูกคดีความหรือถูกใส่ร้ายว่าเข้าไปพัวพันกับผลประโยชน์บางอย่างจึงทำให้ชาวมิถุนเนี่ยเจอเรื่องแย่ๆในการดำเนินธุรกิจไปด้วยนะครับในความไม่แน่นอนของหุ้นส่วนธุรกิจของคุณเนี่ยมันจะออกหัวออกก้อยนะครับล้วนเกี่ยวพันกับ คุณธรรมความดีกรรมที่คุณทำมันมาในอดีตแล้วทั้งสิ้นนะครับ หาใช่เกิดจากเหตุการณ์ปัจจุบันไม่นะครับอนาคตจะแย่หรือไม่นะครับคุณต้องยอมรับในการตัดสินใจในอดีตที่ผ่านมาอย่างเลี่ยงไม่พ้นนั่นเอง ในมุมหัวใจมุมความรักของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะครับความรักของคนคู่นั้นนะครับมักเจอเรื่องที่ต้องตัดสินใจเวลาผ่านไปทำให้คิดได้ว่าคนที่มีศีลไม่เสมอกับคุณ มันจะต้องมีการกระจัดกระจายไปตามศีลที่เหมาะกับแต่ละคนมากกว่านี้นั่นเองนะครับพลังงานมันเกิดการเปลี่ยนแปลงคนชาวมิถุนจะต้องถึงคราวเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านเพื่อเปิดโอกาสให้ รับคลื่นพลังงานดีๆกับคนที่ศีลเสมอกันกับคุณในอนาคตมาสู่คุณนั่นเองนะครับหรือบางครั้งแฟนคุณเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า จิตตกนะครับหรือสุขภาพไม่ดีนะครับมีเรื่องแก้ไม่ตกก็ทำให้ชาวมิถุนเนี่ยต้องยกระดับการ เปลี่ยนแปลงเรื่องความรักนะครับประคับประคองนะครับ เพื่อให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ระดับของการเปลี่ยนแปลงนะครับของความรักของชาวมิถุนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับบางคู่ก็เรียกว่าให้การช่วยเหลือปลอบประโลมให้หายวิตกเพื่อกลับมาสู่โหมด หนทางแห่งความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับความรักของชาวมิถุนเนี่ยจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ว่าชาวมิถุนในณปัจจุบันนี้มองว่าอนาคตของความรักของพวกคุณ มันดีหรือเปล่าหากคุณมองว่ามันไม่ดีและมันไม่ดีมากมากมายหรือเปล่า ดีมากหรือดีน้อยหรือไม่ดีมากหรือไม่ดีน้อยมันจะส่งผลต่อตัวคุณ แต่ชาวมิถุนเนี่ยถ้าจะประคับประคอง ในความความเป็นองค์กรความเป็นครอบครัวมันทำได้อยู่แล้วนะครับสำหรับชาวมิถุนเพียงแต่ว่าในความเป็นคนสองบุคลิกชาวมิถุนเนี่ยจึงมีทางเลือกทางความรักได้หลายรูปแบบนะครับเช่นกันนะครับแล้วแต่คุณตัดสินใจเป็นสำคัญนั่นเอง ในมุมของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับลัคนาและราศีมิถุนนะครับดาวเด่นในช่วงนี้ก็ได้แก่เลขแปดเลขสามและเลขศูนย์นะครับบทสรุปของลัคนาและราศีมิถุนในช่วงเวลานี้ ชาวคนคู่เอาใจเก่งจนคนรอบข้างเคยตัวและถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดสินใจสู่การเปลี่ยนผ่านที่สำคัญในชีวิตนั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมิถุนพยากรณ์ช่วง ยี่สิบสี่ เมษายนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบหก นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ